สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่ดู ภารกิจตามหา 8E ตอนนี้เจอแล้วแต่เป็นรถละเป็นรถเป็นคันแล้วครับ ไม่ใช่หัวกระตี ออกกระบะเสร็จแล้วครับ ฟังเสียง นี่เป็นภายในตัวเก่า Air Auto ครับ แอร์เย็นไหม แอร์ออโต้ครับ ส่วนมากมีแต่แอร์ออโต้ แอร์เย็นครับ ไปดูอัตราเร่ง ยังไม่ได้ map แต่เนาะ map ยังนี่ เสียงมัน
เดี๋ยวน้ำมันเอาหมด
อ๋อเขาทะลวงท่อพักแล้ว มันเลยเสียงออก ท่อแคทใช่ไหมนี่ท่อพักว่ะ ท่อแคท
ก็ยิงตรงไงโอ้อ๋อทะลวงแล้ว
อู้แหนบใหญ่เนาะเพราะ แหนบยังหนาล่ะ โอ้แต่เสาสูงอ่ะ เสาสูง
นี่ไปอูธีรพงศ์ครับ 550,000
ถูกใจคันหนึ่ง อูธีรพงศ์ นี่อะไรวะ 7E วะนี่
ฮะ
7E
นี่นะ
ใช่ไหม มันจะเป็น 7E นะ นี่ครับ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว
8E
8E
โอ้จะเต็มได้
ไงเมียนจะมาอยู่กำลังมากำลังจะมา
จริงเหรอ
อืม
อยู่ไหน
ปกติ
อยู่ไหน
รถอยู่ญี่ปุ่น
ฮะ
ขึ้นตู้มาแล้วมั้ง จองเขาไว้เป็นเดือนแล้ว
อ๋อ
รูปดูนะ
แต่วันนี้เขาออกเป็นเย็ดเย็ด
เต็มเลย
ดีนะ
ที่ไม่
อูวันดีครับ อูน้องมะนาว
จองกินตุกราว1 เดือนอะไรนี่ แต่คันนี้จุดตัดไม่มีโมมุน
มาเป็นชุดตัดบ่ครับ
ใช่ไหมอันนี้นี่มาเป็นคัน
โอ้เป็นคันเลยบ่
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้เฮงเจริญเหมือนกันนะนี่
เฮงเจริญ
เฮงเจริญเหมือนกัน
กระมัดจองตุยดูเลย
ไม่ใช่คันที่ผมดูอ่ะผมจะเลย
แต่มันยังไม่มาดิครับคันนี้
บอก แต่คันนี้ครับประกอบที่ประกอบ
วันนี้กี่ประกอบแล้ว รุ่นรถรุ่นไหน
8E
จะดีค่ะ รออยู่
สี่ สี่ตอนนั้น
มันรอก็มันไม่ติง
อย่างเก้าอย่างพัน รถใหญ่เลยนี่
ติดหมดเลย48 49ได้จะเคลียร์ไหน
ยังเมียนโยเลยนี่ 8E
50นะเห็นเวียบัตรโอนมาจำเหยนะรถตัดอยู่เลย
วนมาจำให้
นี่มาโอนมาจำตู้ รถติดตู้รถไปเบอร์ ไปที่ อันนี้8 อันนี้ก็ 8E แต่มันก็ซี
อืม 8E สองคัน
ต้องมารถแรง สมมติว่าเฮงแต่เป็นล้อ
Disuruh boyมือ
มาที่จุนรถในญี่ปุ่น นะ ตอนนี้ได้มาเลย ว่านะ
ไม่กล้า
นี่ก็ แต่ตัวนี้เป็นโมเหยนี่ 7E
เนี่ย 8E
อันนี้ 7E
7วะครับ
7ตัดมาแล้วนี่ว่านี่ 8E ให้นี่
8E
เออนี่
ตัวนี้
ตัวนี้ แก้มเลดอะไรเลดหมดเลย
คนละคัน
คนละคัน
คนละคันวันนั้น
นี่แต่ฝาครอบสงสัยวิคิยูตซีมาเลย
นี่อีเรียนนี่กับซีแต่ได้ไหมนี่
เจ๊อะไรจากนี่เห็นนี่ภายในเวีย ว่ามันลอยอยู่กับอยู่ว่านี่เวียมันเฮียนรถรอเลย
เออมือคันซีแต่ก็ได้ อีบ่เว้ย
กระบาลรถดิ สีเมื่อตะลิเบ็ดลังนั่นกระโดดลอยโอเคนะ กระบาลรุ่นไหนจะกระบาลกี่มันตัวเดียวกันเนี่ย ที่จูในปูมือแม่น
เออกบาลนี่ให้
นี่แหละ
นี่เหรอ ไม่มึงเลอะตัวเปียจ้ะ ไอ้โอ้มาจำเวียได้ ตั้งแต่ไปจูนรถโอ้ยนะ
นี่นะ จะรถอะไรกัน
รถ หายรถจนเคยหมู นี่เหลือตัวนี้แหละเนี่ย
เครื่องสวย
โอนอยู่เท่าโอนมาจำอยู่เท่า
เป็นเดือนแล้ว
โอ้
ใช่ว่าคนละคัน
เป็นหัวลากกระซีนะมันเขียนเป็น น่าจะเข้ามาประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี่น่าจะมาแล้วมั้ง
เป็นไหมโอนเป็นไหม
ภาษีสวยไหม
เนี่ยแต่ตัวนี้มันมาแล้วนี่ ตัวนี้มากัดมาดาวที่เฮยนี่
ทำไม
นาตัวนาเก็ตอีชุดตัดมาดาวที่เฮยนี่น้องในกรอย
7E ป่ะครับ
นี่นะ อูนี่
บาทนี้คือว่าแห้งใน เนี่ยตอนรถโดยญี่ปุ่นแต่นี่ไปกัดมามันเลิกมาเลยตัวนี้เขาตัด
อืม
โคมา
7E
เจ็ดอีแคบเมื่อจีตอนเดียว
เป็นเมื่อ8E
นะ
หา 8E อย่างเดียวครับ
เจ้าตรงในเว้ยพอในปั๊บเรื่องประกอบเป็นโอนเขาอยู่สตาร์เลยว่ะ
พลัง24
มีจะไปที่ แรงเกียร์ มันจะได้ยางเก่าคันซอนตัวสกุลอู้รถเดียวเทไปดี แต่นี่มันได้เครื่องเจ้าเวีย อันนู้นก็ได้เป็นอีเลย
น่าจอดตรงมูนี่ นี่บอก จอดที่มาไทยไปแล้ว
อนุซีซอ
ร้อย
นี่ว่าอาซีซอกี่ยศเฮ้ย
โอเคครับ ก็ ยังไม่เจอครับ
เราไปเจอของสวย
มีแต่รูป เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับเจอแต่ รูปครับตอนนี้ยังไม่เห็นรถ นะครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้ โอ้วันดีครับ
ติงเวซีแคส เนี่ยไอ้แฟนอีเข้ามาจาก รถคันที่โอนตังตอนนั้นมาจาก
โทรถามก่อน ตอนจบ500,000
คนเริ่มจ่อย กับเจี๊ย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 
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ยังไม่มา ติดต่อได้ครับ อู่วันดีเจริญยนต์ อู่แรก อู่น้องมะนาวนะครับนี่
เริ่มทำไฟเลย
น้องมะนาวไม่เคยมีปัญหาเลย ออกอู่นี้นะครับ